ประวัติผีญี่ปุ่น ฮาจิชากุซามะ เปรตญี่ปุ่นสูง แปด ฟุต ฮาจิฮากุซามะ หรือผีสาวสูง แปด เมตร เป็นปีศาจที่มีลักษณะเป็นหญิงสาวผมยาว ผิวขาวโปร่งใส แขนขาลีบยาว สวมชุดกระโปรงสีขาว สวมหมวกฟางปิดบังลูกตา เห็นเพียงรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวน่ากลัว มีส่วนสูง แปด ฟุต หรือ สองร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตร บางครั้งก็บอกว่าเป็นหญิงชราหน้าตาอัปลักษณ์ ใส่ชุดญี่ปุ่นโบราณ และส่งเสียงร้องว่า โปะ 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 สามครั้ง เก่งเรื่องเลียนเสียงมนุษย์ และมักจะปรากฏตัวในพื้นที่แถบชนบท ฮาจิฮากุซามะ เป็นผีที่ชอบลักพาตัวเด็ก โดยเฉพาะเด็กผู้ชายที่อยู่ในช่วงวัยประถม ความเชื่อนี้มีสองเหตุผลด้วยกัน หนึ่งคือ มันอาจจะอยากได้เด็กไปเลี้ยงดู หรือสอง ต้องการความเยาว์วัยของเด็กน้อย มันจะลักพาตัวเด็กๆเหล่านั้นไปสู่พลังชีวิตเพื่อความเยาว์วัยและความงดงามของตัวมันเอง เหยื่อที่ฮาจิซากุซามะเลือกนั้น ไม่มีเอกลักษณ์โดดเด่น นอกจากเป็นเด็กผู้ชายก็พอ จึงเรียกได้ว่าเป็นการสุ่มเลือกเหยื่อ และถ้ามันหมายตาใครแล้วแล้วก็จะติดตามเหยื่อไปตลอด จากนั้นก็จะเลียนเสียงคนรู้จักกับเหยื่อเพื่อหลอกล่อให้ออกมาจากบ้านและฆ่าทิ้ง ส่วนใหญ่แล้วเหยื่อจะเสียชีวิตภายใน หนึ่งถึงสอง วันในบ้านของตัวเอง ในสภาพที่สยดสยอง ตับไตไส้พุงถูกควักออกมา หรือบางรายก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย แม้จะยังไม่มีวิธีปราบฮาจิฮากุซามะ แต่ก็มีวิธีป้องกันตัวในยามที่กลายเป็นเหยื่อของมัน หากใครเจอกับฮาจิฮากุซามะแล้วหนีออกมาได้ มีโอกาสสูงมากที่จะโดนจับตัวไปในคืนเดียวกัน เด็กคนนั้นจะต้องขังตัวเองอยู่ในห้องทั้งคืน ปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนา ไม่ขานรับหรือพูดคุยกับใครคนอื่น วางเกลือบริสุทธิ์ผ่านการปลุกเสกไว้ที่ห้องทั้งสี่ด้าน และจะออกจากห้องได้เมื่อแสงอาทิตย์มาเยือนเท่านั้น ว่ากันว่าเมื่อยามเช้ามาเยือน เกลือบริสุทธิ์จะกลายเป็นสีดำสนิทดุจความมืด เพราะมันถูกใช้ขับไล่ฮาจิซากุซามะผู้ชั่วร้ายจนหมดพลังแล้ว หลังจากนั้นต้องส่งเด็กออกจากพื้นที่ทันที บางรายถึงขั้นต้องหนีไปต่างประเทศเพื่อรักษาชีวิตเลยทีเดียว